Yeah. Though they might go right into A.
สวัสดีครับทุกท่าน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยถ้า ใครได้ดูโหนกระแสเนี่ยมันจะมีประเด็นเรื่อง ซื้อบ้านไม่ได้บ้านนะครับ ก็ผมจะสรุปคร่าวๆนะครับแล้วก็จะ พูดถึง3ประเด็นในเรื่องนี้นะครับก็คือ อย่างแรกเลยเนี่ย ผู้ที่ทำธุรกิจนี้นะครับเขาเรียกว่านายหน้าอสังหา อย่างที่สองก็คือว่า ผู้ที่เป็นผู้เสียหายก็คือว่าคนที่ ซื้อบ้าน กับนายหน้าและไม่ได้บ้านนะครับและประเด็นที่3คือ ในฐานะของสื่อมวลชนเนี่ยมันมีทางแก้นะครับ ซึ่งมันมีบริษัทหนึ่งซึ่ง เขาตอบ โจทย์เรื่องนี้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาเกริ่นกันก่อนนะครับ อย่างแรกก็คือ คุณโอใช่ไหมอ่ะเขาชื่อคุณโอนะครับก็คือ เขาเรียกว่าไอ้ธุรกิจเนี่ยมันเหมือนธุรกิจจับเสือมือเปล่านะครับ คือคุณโอเนี่ยแกก็ได้ไปประมูลนะครับประมูลบ้านจากไอ้ทสนะครับ ก็ไปประมูลมา ในราคา1 ล้านนะครับ ไอ้ตามข่าวนะในราคา1 ล้านแล้วก็ เขาก็ทำธุรกิจนี้เรื่อยมาเนี่ยก็ขาย1.7 ล้าน ทีนี้ทางทสเนี่ย เขาก็ให้วางเงิน 10% นะครับหลังจากประมูลได้เนี่ยก็วางไป100,000นะครับและภายใน2 ปีเนี่ยก็หาเงินมาปิดนะครับมาปิด1 ล้าน ใช่ไหม ทีนี้ ไอ้ธุรกิจเนี่ยเขาเรียกจับเสือมือเปล่าคุณโอเนี่ยแกก็ไป renovate นะครับหลังจากที่แกวางเงินไป100,000แล้วเนี่ย ก็ไป renovate อาจจะแสนสองแสนอันนี้นะ คือเราจะพูดถึงภาพรวมคร่าวๆนะครับสมมติว่าเขา renovate สัก100,000นะครับแล้วเขาไปขาย1.7 ล้าน เขาก็จะได้กำไรเท่าไหร่ครับได้กำไร600,000ใช่ไหมครับก็ได้มาเต็มๆเลยนะครับ10 หลัง10 หลังเท่าไหร่ครับ10 หลัง6 ล้านเขาก็ทำธุรกิจแบบนี้เขาเรียกธุรกิจ จับเสือมือเปล่านะครับ คือวางเงินดาวแค่ 10% เนี่ย นะครับแล้วก็เอาบ้านมือสองไป renovate แล้วก็ขาย คือถ้าขายเงินสดเนี่ยมันไม่มีปัญหาแล้วครับทีนี้ ลูกค้าเนี่ยมันเขาไม่ได้ซื้อเงินสดตลอดถูกไหม ก็มีลูกค้านะครับอันนี้ ประเด็นแรกนะครับประเด็นแรกคือ อาชีพของคุณโอก็คือว่าเป็นนายหน้านะครับนายหน้าอสังหานะครับ เขาเรียกธุรกิจจับเสือมือเปล่าซึ่ง ธนาคารเขาเปิดช่องไอ้ตรงนี้ไงก็คือว่าให้เวลา2 ปีสมมติคุณประมูลมา1 ล้านเนี่ยนะครับ คุณวาง 10% คุณวางไปแสนก่อนและภายใน2 ปีเนี่ยคุณต้องเอาเงินมาปิด1 ล้านใช่ไหมครับทีนี้ไอ้ช่วงเวลา2 ปีเนี่ย เขาก็เป็นช่วงที่เขาจะหาเงินหาลูกค้าใช่ไหมครับ ทีนี้ อ่ะเรามาพูดถึงประเด็นที่2ประเด็นที่2คือลูกค้านะครับ ปัญหาอย่างแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าลูกค้ามีเงินสด นะครับ มันก็ไม่มีปัญหาทีนี้ เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจเนี่ย และคนอยากมีบ้านแต่ว่า ปัญหาเกิด จากว่าลูกค้าเนี่ยอยากมีบ้านแต่ว่า ไม่สามารถที่จะผ่อนกับธนาคารได้นะครับเพราะว่าอาจจะ statement ไม่ผ่านนะครับเครดิตบูโร ก็เลยต้องคุณโอก็เปิดช่องทางให้นะครับ เพื่อให้สามารถผ่อนได้นะครับ ทีนี้ช่วงเวลาที่ผ่อนเนี่ยนะครับ ลูกค้าก็ผ่อนกับคุณโอเนี่ยตลอดมานะครับทีนี้ถึงเวลาที่มันปิดนะครับ อาจจะเป็นเรื่องว่าสภาพคล่องอะไรเนี่ยคุณโอเอาเงินไปปิดไม่ทันบ้านก็ยังไงครับเขาก็ต้องเอายึดกลับขึ้นมาแล้วขายทอดตลาดเหมือนเดิมนะครับดังนั้นถ้าเกิดปล่อยไว้เนี่ยนะครับเท่ากับลูกค้าก็จะไม่ได้บ้าน คุณโอทำไงก็ไปหานายทุนนะครับโดยเอาบ้านที่ตัวเองประมูลได้มาเนี่ยนะครับไปจำนองกับนายทุนนะครับซึ่งนายทุนก็ไม่รู้นะครับว่ามีคนอยู่นะครับว่าคุณโอได้ปล่อยเนี่ยทำสัญญาเช่าซื้อกับอีกคนหนึ่งแล้วเขาก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้จุดหนึ่งคุณโอก็เกิดหมุนเงินไม่ทันอีกนะครับก็ ค่างวดก็ไม่ได้ส่งนะครับไม่ได้ส่งให้ทาง ในทุนนะครับ นายทุนก็เอ๊ะฉันต้องไปยึดบ้านสิก็ไปดูบ้านก็ไปเจอคนอยู่บ้านมันก็เลยเกิดคดีฟ้องร้องกันขึ้นมาเรื่องมันก็เลยแตกขึ้นมานะครับพอเรื่องแดงขึ้นมาเนี่ยอ้าวแล้วคนผ่อนบ้านทำยังไงอ่ะ คนผ่อนบ้านก็มีโอกาสที่จะไม่ได้บ้านไงใช่ไหมครับเพราะบ้านหลังนั้นมันไม่ใช่ของคุณโอแล้วบ้านมันติดจำนองนะครับเขาไปจำนองกับ ในทุนแล้วนะครับ ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ คือผมจะสรุปอย่างนี้นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับ จุดพลาดคือคนทำธุรกิจเนี้ย มันมีความเสี่ยง จริงอยู่มันเป็นธุรกิจที่จับเสือมือเปล่าแต่ถ้าสภาพคล่องคุณไม่มีเนี่ยโอกาสพลาดสูงนะครับอย่างที่สองนะครับประเด็นของลูกค้านะครับลูกค้าเนี่ย ไปติดต่อธนาคาร เขาไม่ผ่าน statement อะไรเขาไม่ผ่านนะครับ อยากจะบอกว่า คือถ้ามันไม่ผ่านเราก็ต้องพิจารณาตัวเองนะครับว่า มันมีจุดบกพร่องอะไรที่เราไม่ผ่านนะครับนี่ มันก็เป็นประเด็นที่3นะครับ จากการทำข่าวของผมเนี่ยมันมีบริษัทนะครับ ก็คือ BAM นะครับ บริษัทบริหารสินทรัพย์ กรุงเทพพาณิชย์เนี่ยนะครับ ก็คือว่าเขาเปิดโอกาสให้คนที่ ไม่สามารถผ่อนบ้านกับธนาคารได้นะครับ ซึ่งจะอาจจะเป็นพวกฟรีแลนซ์นะครับพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งพวกนี้เขาไม่มี statement อยู่แล้วไม่มีเงินเดือนนะครับ ดังนั้นเวลาไปกู้แบงค์เนี่ยที่ อยากได้บ้านเนี่ยโอกาสได้มันแทบไม่มีเลยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยทาง BAM เนี่ยนะครับบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์เนี่ยนะครับ ก็คือ เขาเปิดโอกาสนะครับสำหรับคนที่อยากมีบ้านจริง ๆ นะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณผ่อนไหวผ่อนตรง ผ่อนขั้นต่ำเดือนละ500ก็ยังมีเลยครับ ให้เข้าไปพูดไปคุยรายละเอียดตรงนี้นะครับ ซึ่ง ทางผู้บริหารเนี่ยนะครับเขายืนยันว่า ผ่อนได้บ้านแน่นอนนะครับ ไม่มีติดจำนองไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันนะครับ ก็ถ้าคุณจะผ่อนบ้าน คิดถึง BAM ก่อนนะครับ แล้วเราฟังรายละเอียดแล้วไปติดต่อที่นั่นนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเขารับรองว่า ผ่อนบ้าน ถ้าคุณตรงไปต่อเวลานะครับ ใจสู้จริง ๆนะครับ คุณได้บ้านแน่นอน และรับรองได้กรรมสิทธิ์ไม่ติดจำนอง
ก็คือจริงๆเรามีทรัพย์ตั้งแต่ราคา 100,000 บาทไปจนถึง 3 ล้านบาท คือ 100,000 บาทมันอาจจะเหมาะกับ พี่วินนะครับหรือว่าอาจจะเหมาะกับคนที่หาเช้ากินค่ำ แล้วก็ในมุมของ500,000 บาทขึ้นไปก็คือคนสู้ชีวิตเหมือนคนข่าวอย่างพวกเรานี่แหละ คือในหลายๆชิ้นเนี่ยผมก็เข้าไปดูทรัพย์เอง เมื่ออดีตเนี่ยมันอาจจะเป็นทรัพย์ที่ราคาไม่เกิน1 ล้านบาทมันก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เปราะบางจริงๆที่สามารถที่จะเข้าไปจับต้องทรัพย์เหล่านั้นแต่วันนี้ผมดึงราคาขึ้นมาจนถึง3 ล้านบาทเนี่ยแปลว่าจริงๆพี่ๆที่อยู่กันตรงนี้ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของได้
แล้วสูงสุดถ้าสมมติวัยใกล้เกษียณเนี่ยสามารถซื้อได้
ผ่อนได้จนถึง70 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของการผ่อนยาวๆเนี่ยเราไม่ได้ limit ว่าแค่อายุ60 65เราให้ถึงจนอายุ70 ปีแล้วก็ในมุมที่ เรามองอ่ะวันที่เขายังมีกำลังผ่อนแต่พอกำลังผ่อนเขาเริ่มถดถอยลงมันก็อาจจะมี ลูกมาช่วยผ่อนลูกหรือหลานเข้ามาช่วยผ่อนเพราะฉะนั้นมันเป็นบ้านของทุกคนคือต้องบอกว่าวันนี้เราพยายามทำให้บ้านที่มันเป็นสิทธิพื้นฐานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้สำหรับขนาดกระเป๋าสตางค์ทุกๆขนาด
ก็ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยสรุปได้3ประเด็นนะครับ อย่างแรกเลยก็คือว่า คนทำธุรกิจนี้มีความเสี่ยงนะครับ ถ้าคุณรอดก็โอเค รอดก็รวยนะครับ แต่ถ้าพลาดเนี่ยมันก็เกิดคดีความเกิดอะไรขึ้นมาได้นะครับ ประเด็นที่2นะครับ ลูกค้านะครับ คือ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่มีทางเลือก เราอยากได้บ้านนะครับ จนลืมฉุกใจคิดลืม หารายละเอียดพวกนี้มันก็ทำให้ เกิดข้อผิดพลาดแล้วไม่ได้บ้านได้ผ่อนมาเกือบ2 ปีเป็นไงครับ ไม่ได้บ้านนะครับ ไม่รู้เลยว่าบ้านติดจำนอง ประเด็นที่3ก็คือว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์ BAM เขาช่วยคุณได้นะครับ ซื้อบ้านต้องได้บ้านนะครับ ได้กรรมสิทธิ์ไม่ติดจำนองต้องที่ BAM ครับผมสวัสดีครับ